60 ปีกรมการพัฒนาชุมชน ร่วมสร้างสรรค์สังคมพึ่งตน มุ่งช่วยคนพ้นทางอับจน สร้างชุมชน มีสุขยั่งยืน
สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอน ขอนำเสนอผลการปฏิบัติงานประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2565 เข้าใจ เข้าถึง พัฒนา ผู้นำต้องทำก่อน การขับเคลื่อนการดำเนินงานขจัดความยากจน และพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง อำเภอเมืองแม่ฮ่องสอน มีข้อมูลครัวเรือนเป้าหมายการขจัดความยากจน และพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ทั้งหมด 748 ครัวเรือน 2,367 คน จากการตรวจสอบข้อมูลพบว่า ข้อมูลถูกต้องทั้งหมด 21 ครัวเรือน 57 คน ข้อมูลถูกต้องบางส่วน 2 ครัวเรือน 7 คน และข้อมูลที่คลาดเคลื่อนทั้งหมด 52 ครัวเรือน 99 คน มีข้อมูลที่ไม่พบสภาพปัญหาจำนวน 673 ครัวเรือน 2,204 คน และมีการค้นพบครัวเรือนใหม่จำนวน 41 ครัวเรือน 81 คน อำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนได้แต่งตั้งทีมพี่เลี้ยงขจัดความยากจน และพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในระดับพื้นที่ โดยดูแลและติดตามการพัฒนากลุ่มเป้าหมาย การจัดทำแผนครัวเรือน รวบรวมข้อมูลครัวเรือน เพื่อส่งต่อให้ศูนย์อำนวยการปฏิบัติการขจัดความยากจน และพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอำเภอ ติดตามการพัฒนาให้คำแนะนำกลุ่มเป้าหมายอย่างใกล้ชิด บันทึกข้อมูลและกิจกรรมการให้ความช่วยเหลือครัวเรือนเป้าหมายในระบบ TP Map Logbook จากการลงพื้นที่ของทีมพี่เลี้ยงในการติดตามสำรวจจัดเก็บข้อมูลของอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนจำนวน 116 ครัวเรือน 144 คน พบสภาพปัญหาจำแนกเป็นรายมิติได้ดังนี้ มิติด้านสุขภาพไม่พบปัญหา มิติด้านความเป็นอยู่ พบ 9 ครัวเรือนจำนวน 13 คน มิติด้านการศึกษา พบ 5 ครัวเรือนจำนวน 8 คน มิติด้านรายได้ พบ 111 ครัวเรือนจำนวน 138 คน มิติด้านการเข้าถึงบริการของภาครัฐ พบ 2 ครัวเรือนจำนวน 3 คน การพัฒนาพื้นที่เรียนรู้ชุมชนต้นแบบโคกหนองนาโมเดล ในเดือนนี้มีกิจกรรมเอามือสามัคคี ของสมาชิกแปลงโคกหนองนาโมเดลในตำบลหมอกจำแป่ มีกิจกรรมห่มดิน กิจกรรมปลูกต้นไม้ กิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันในแปลง